ถามว่าใครเป็นคนคิดไปให้ทุนวะ ไอ้ห่าประเทศเราเนี่ยเด็กมันไม่มีที่เรียนเด็กยากจน กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ ไม่ให้คนไทยเรียนเสือกไปให้ประเทศเขมร ไม่เข้าท่า มันจะภาวะหาอะไรก็ช่างจะภาวะปกติ หลักมนุษยธรรมอะไรก็ช่าง ผมว่ามัน เอาเงามาเลี้ยง ไม่ให้คนไทยเรียนเสือกไปให้ประเทศเขมร ดูไอ้ฮุนมาเน็ตดิ นายกรัฐมนตรี กัมพูชา มันได้โควต้าของประเทศไทยไปเรียนในร้อยเวสต์พอยต์ที่สหรัฐอเมริกามันเห็นแก่บุญคุณประเทศไทยไหมครับมันไม่เห็นครับ ผมจริงๆผมเสียความรู้สึกมากกับไอ้นักศึกษาไอ้ทักเขมร ที่ได้ทุนนะครับ ได้ทุนจากวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ นะครับ ผมไม่รู้คนให้ทุนนี่เป็นรัฐบาล หรือเปล่า หรือทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เป็นคนให้ทุน ให้มันมาเรียนฟรี มันมาอยู่ในประเทศไทยมันรู้จุดหมด มันไปจุดที่ตั้งทหารปักหมุดปักพิกัดหมด เพื่อจะชี้เป้า เวลามีการปะทะกันอีกเพื่อให้โดรนของมันบินมาบอม อันตรายผมว่า บรรดาครูบาอาจารย์ คงจะ เสียใจ นะครับ ไอ้เด็กคนนี้เนี่ย มากนะครับออกมาโพสต์เยาะเย้ยดูถูกคนไทย นะครับคน ถามว่าใครเป็นคนคิดไปให้ทุนวะ ไอ้ห่าประเทศเราเนี่ยเด็กมันไม่มีที่เรียนเด็กยากจน กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ ไม่ให้คนไทยเรียนเสือกไปให้ประเทศเขมร ไม่เข้าท่า มันจะภาวะหาอะไรก็ช่างจะภาวะปกติ หลักมนุษยธรรมอะไรก็ช่าง ผมว่ามันเอาเงามาเลี้ยง นะครับเอางูเห่ามาเลี้ยง และครูก็ยังไปเห็นอกเห็นใจอีกนะครับยังไปเห็นอกเห็นใจอีก มันไม่เข้าท่าเรายังรบกันอยู่นะ เรายังเป็นศัตรูกับเขมรอยู่นะ มันไม่เข้าท่าฮะมันไม่เข้าท่า มันภาษีประชาชนคนไทยนะครับ ครูอาจารย์ครูบาอาจารย์กินเงินเดือนเป็นภาษีของประชาชนคนไทยนะครับ มาดูแลเด็กไทยดีกว่านะครับมาดูแลเด็กไทยดีกว่าลูกหลานเรายังลำบาก มันยังต้องกู้กยศ.เรียนเลยบางคนอยากจะเรียนไม่มีเงินจะกินไม่มีอาหารกลางวันจะกิน เรามาดูแลคนของเราครอบครัวของเราให้มันดีกว่า ดีกว่าไปให้ทุน คนอื่นโดยเฉพาะเขมรนะครับ ท่านคิดใหม่เถอะครับท่านคิดใหม่เถอะครับ มันอ่านข่าวแล้วมันก็โมโหไอ้เด็กห่านี่ และมันอันตรายไงมันเข้ามาอยู่ประเทศไทยแม่รู้จุดรู้พิกัดหมดแล้วนะครับ มันไม่ได้เห็นบุญคุณเราเลยนะครับ เลิกให้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นรัฐบาลหรือทางมหาวิทยาลัยนะครับ ดูไอ้ฮุนมาเน็ตดิ นายกรัฐมนตรี กัมพูชา มันได้โควต้าของประเทศไทยไปเรียนในร้อยเวสต์พอยต์ที่สหรัฐอเมริกามันเห็นแก่บุญคุณประเทศไทยไหมครับมันไม่เห็นครับ